โอเค แต่ถ้าถือให้กินก็นี่หยุดไทย
ไอ้นะ
คือเราจะได้ยินเหรอ
ให้กังฟูกังฟูได้ไหมได้ไหม
ฮะ
เสียงมันจะมันสะท้อน
แบบนี้
เขาให้เป็นเขาให้เป็นทำอะไร
ไม่รู้
exit exit
นี่ เนี่ย
แล้วปิดประตู
หาต่อ เฮ้ย
ไป
อีกคลิปก่อน
เร็ว อันนี้อันนี้ เติมเลย
ตกที่ ถ้าเป็นฐาน พร้อมก็ อี
แล้วผมแล้วผม
นะ
แล้วผมแล้วผม
หาก่อน หาก่อน เจอแล้ว ดูชื่อด้วยนะ มันมีชื่อ มีลูกขวา มีขวาหาจิ้มเติมขวา แค่แข็ง ขวขว เจอแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล มันปิดไมค์เลยนะ ได้เลย ความเย็น
ไม่ได้ปิดไมค์ เราไม่ได้ปิดไมค์เราไป อันนั้นอยู่ไปล้างจาน
ขอ ขอแนะนำปิดไมค์อย่าเป็นสะท้อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่
โอเค
เราบอกเราเป็นอะไร
นะแบบนี้ โอเคครับ เอาไปต่อต่อ เว้น
เราไม่ได้ปิดไมค์
เก็บขยะ เฮ้ย มาคนเดียวเฉย เฮ้ย มาคนเดียวเฉย
มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่
อ่า เฮ้ย เฮ้ย เล่นเกมนี้ว่ะ
พี่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายไปแล้วเนี่ยมัน
อ๋อเหรออ๋อเหรอไม่เห็นไม่เห็น
มีแต่เป็นท้อง
หนึ่งแน่หนึ่งแน่
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ออกเราเรา
โอเค ไปต่อ
ดาท้าดาท้าผี
อ๋อ
เคย
โน้ตนี้ให้จากตัวเองดีขึ้น ดีขึ้นเป็นไหนอะ ไหนอะเนี่ย
ขโมยตาม
โอ้โหมีป่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครกินขนม
ใครใครใคร
เฮ้ย
ใครใคร
เฮ้ย
ใครใครใคร
ถือว่า ถือว่า
ใคร
ที่วิญญาณหลอน
หลอกหลอกหลอก ทีม ฉันจะตอบตอบเอง เออ
มัน เจ็บหัวพวก อาจารย์กินน้ำอยู่เนาะ ไปทำสะอาดหัวส้วมเลย อาน้ำไหนอะ
นี่
เอ้ย โอ้โห เฮ้ยมีคน อะไรเล่นไหม
เล่นเกม
เล่นด้วย เดินจบเดินจบ
อะไรอะไรเนี่ยตายคู่คู่
อันนี้หาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เจอแต่อะไรเจอแต่อะไร
ไม่รู้ว่าอะไรเสียงติ๊ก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 
อย่าเข้ามาเข้ามาได้เออเข้าได้เออได้ ของไปหมดแล้วของไปหมดแล้ว นี่ก็ดิบเกินไปดิบเกินไป ไม่เกินไปไม่เกินไป
ไม่ตรงไหนอ่ะ
เสียบปลั๊ก
โอ้โหไม่จริง
ว่า ว่านึ่งยังไม่ได้ว่านึ่งยังไม่ได้เสียบปลั๊กอ่ะน่าจะปล่อยเน่าน่าจะปล่อยเน่า
ชื่อว่าเป็นช็อกโกแลตอ่ะ เฮ้ยนกไฟอ่ะ
ตอนนี้คืออะไรดีนะ
โอ้โห หน้าตาแดงเนาะ ไม่อยากคุยเลย
เฮ้ย
เอออะไรนะโหนี่แฮงอ่ะ
รู้ว่าคราวนี้คราวนี้อะไร
สีแดง มีปั๊ม
เขาเขา
ลูกวิญญาณหลอน
เอานี้ก่อนนะ
แล้วเขา
อยู่ในยานพา อีกเนิน
เนี่ย
ฟังไม่รู้เรื่องเออแล้วมึงมาจากไหน เมื่อกี้มึงไม่เห็นยังไม่เห็นได้ มึงมาจากไหน
ไปที่เนินเลย
คิดเงินเงินร้อย หนึ่งพันล้านบาท
คุยกับลูกค้า เดี๋ยวโทรหาลูกค้า
ไม่บอกบอกคุณขาดอีก
ฮัลโหลลูกลูกค้าเป็นไงบ้านอ่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่แสนพันหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปไหน
คุณติดนี่เลย
คุณ นี่เลย ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนอะ
ไหนโลก โลก จะตามตามไปดู
กับเฝ้าร้านแบบ
ก็ติดตั้ง Roblox
เอาหนังขยะออกโอ้โหไม่เอาอ่ะ
เขาให้ไปไหนไปไหนไปไปไหน
นายเจ็บนายเอาขยะออกได้หรือเปล่า
เลยมาตับรัสเซีย ไหนว่าไทย
อืม นายเอาขยะ
นำขยะ
เนี่ยเอาอันนี้ออกได้หรือเปล่า
แล้วเราไปกรอกน้ำแป๊บนึง
โอเคได้ครับ ตกสิ่งขยะเหรอ
ไปกับผมดิ
โอ้ จิมเดินช้าจะไปเหรอ จิมเป็นมือเดียวอ่ะ
แล้วเราต้องต้องไหน
ตอนทีข้างหน้าปะทีนี่
ไปกับผมเลย
นี่
ไปกับผมเลย
เข้าไปเลยจิมไปทางนู่นนะ
ไม่เอาไปกับผมเลย
โอ้โหถ้าจิมซ้ายขึ้นมาจบข่าวนะ ไม่กลัว รีบเข้ามา
กูยังไม่อยากจะทิ้งเลย
โอเคไปไปไปอันนี้บอกใครครับ จิมอยากไปอ่ะเคยไปแล้วตายแล้ว อย่าข้างหน้านี้ กินอยู่ ทิ้งไปโยนทิ้ง ทำไมอ่ะอ้าว ไปยีเพื่อนให้
ยิงขวาคือยิงขวาคืออะไร
ขนาดนะขนาดด้านเลย
พอดีไม่มีไม้กับไม้กับ
อ๋อ โอเคไป
ปูนเครื่องตรงไหนล่ะไอ้ไอ้
หนันด้านเลย
หลังงานอย่างเงี้ย
จิมจัดการให้ จิมเดินอ้อม
ไม่มีไม้มีไม้เฉยเลย
เฮ้อ โหเกมอ่ะ
เนี่ยไม่เห็น
ถ้าถ้าอยากมีคลิปอันนี้ก็ คอมเมนต์เยอะๆนะ ใช่ไหม แบบ
สวัสดีครับคุณรู้จัก
ไม่เอาไม่
คุณมาจับมาจับนะคะนะคะ
เฮ้ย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 อย่าชนหนู ขอเต้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วติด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 ด้วย
เอาน้ำมันให้เอาน้ำมันแต่ต้องไปจำ ไปไว้คน
ไปด้วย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  ไป
เออ เราจะออกจากน้ำนี้ไหม
หยิบขวดขวด อะไร
สิบขวบภาษาอีสาน
ใครมาทำ
เนี่ยสิบขวบนั่นเนี่ยภาษาเอ้ยไม่ใช่ภาษาอีสานภาษา
ใครมาทำอะไรอย่างนี้
ให้เทียจบอ่ะ คุกบาน กิมเชะก่อนนะ หามาแล้ว
ใครมาทำอะไร
ให้จบจน ให้จบจนเนี่ย ที่สี่ ข้างหน้าปะเนี่ย โอเค หัวเหมือนกันนะ
พี่ทำฝั่งนี้พี่ทำฝั่งนี้ทำฝั่งนี้
พร้อมไหม
เดี๋ยวพี่
เจ๋ขึ้นอ่ะ จ่าฝ่าหรือเปล่า เออน่าจะจ่าฝ่านะ ได้ยินปืนได้หรือเปล่า
เห็นเห็น
ขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้
ห้องน้ำไม่มีอะไร ฆ่าไม่คน
ไปไหน มาดูมาดูข่าว
เฮ้ยคน เฮ้ยมันขาดว่ะ
ไหน
แอบกินได้สิแม่
ออกสุดเสียบเสียบลากเข้าป่าอ้อยเด้อจ้า
อืม
ลากเข้าป่าอ้อย สนใจไปไปไปอ้อยอ้าย
เฮ้ยมีเสียงไหมเหรอ เฮ้ยไม่สนใจว่ะ พี่คะ
บ
นี่ มันมาชิ้นหนึ่ง
สวัสดีคุณยังได้เหรอ
ผู้หญิงมันเศร้าอ่ะ
บอกให้บอกให้ไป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 อยู่ ประมาณ
เฮ้ย
เอ่อ หมื่นบาทมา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  เฮ้ยเหลือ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 แปดร้อยแปดร้อย
โอเค
ช่วยดิ ตบกับกูไป
โอ้ยตกใจ ตั้งแต่ผีป่า
ไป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 
เวฟทีมขอไว้นำมา เวฟให้ยิงให้ได้เนอะ เออยิงได้ไหม เดี๋ยวมีปืนบอกสปอย
มา บอลบอล
เดี๋ยวแบบมีสีแดงมีเลยเฮ้ยเบิร์ด เบิร์ดอยู่นี่ อยู่ในบ้านนะเฮ้ยไม่ใช่อยู่หน้าร้านเลย มันลุกได้นะ มันยิงนะมันเป็นนี่เลย ยิงเออให้ยิงเลยยิงยิงไม่ได้ รอจอนรอให้มา มาจอน ยิงบอยผ้าบอ มันกลับมา
ไหนอะมอน ไหนอะ
มันมาแล้ว ยิงได้
สามศพสามศพ
ตก
ยาฮู
ตกตก
สามศพ
กลับบ้าน
ตก
กลับบ้านเถอะ
ตกตกตก
ศพ
ตกตก
ตอนนี้ค่ะตอนนี้สองคนออกไปแล้วเนาะ เออ
อืมขอสัก
เอา อยู่อีก
ยำกระหม่อมกระหม่อม
ไอโซดา
โอเค
อะไรอะ
ถือปืนโชว์
เออเอา
ยกบักมา ถือปืนโชว์สาร เย้ชนะ
เราเรา